เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นประธานของบ้านจริงหรือเปล่าจริงนะครับนะวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบทั้งหมดให้นะครับทำไมเราควรจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะครับนะต้องบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยเป็นตัวเก็บกักพลังงานดีนะครับรวมถึงไล่พลังงานร้ายหลายครั้งนะครับที่วิธีการแก้ฮวงจุ้ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคือการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งตีจุเอียะก็ดี หรือบ้านนี้ไม่สะดวกตั้งอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำคัญสุดคือควรจะมีพระประธานเพื่อเป็นคู่บุญเขาเรียกว่าคุ้มดวงเจ้าบ้าน ซึ่งเราอาจจะเห็นนะครับไม่ได้อาจจะเราเห็นในทุกบ้านที่มีเงินนะครับเป็นคนที่มีบ้านที่มีห้องพระมีจุดศูนย์รวมใจนะครับเพราะฉะนั้นการบูชาพระคือการมีจุดศูนย์รวมใจในบ้าน กลายเป็นประธานของบ้าน ยิ่งถ้าวางในตำแหน่งที่ถูกต้องจะส่งเสริมให้กับเจ้าบ้านมีความมั่นคง ผมจะไม่พูดเรื่องความมั่งคั่งแล้วกัน ผมจะพูดถึงในเรื่องของความมั่นคง เป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าบ้าน เวลามีปัญหาอะไร ที่นี่จะคอยเป็นตัวเติมกำลังใจรวมถึงปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย คุณว่าจริงหรือเปล่า ถ้าจริงช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดฮวงจุ้ยดีๆในเรื่องของนี้นะฮะ ฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์จะได้ไม่พลาดนะครับ